เปิดร้านค่ะ พร้อมทำงานได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ปักขึ้นรูปกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะติดกระเป๋าแล้ว โลโก้ขึ้นรูปกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ด้วยจักรปักคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะเนาะ ปักโลโก้ออกมา ปักโลโก้ทุกหน่วยงานเลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่งานออเดอร์ค่ะเนาะ เป็นเสื้อซาฟารีค่ะ สั่งทำมาเนาะ อันนี้จะวัดตัวตัดเลยนะคะ ความยาวของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย เราจะวัดพอดีตัวค่ะ ความยาวก็พอดีเลย ใส่ออกมาจะได้สวยงามนะคะ อันนี้คือเสื้อซาฟารีค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิประกอบตัวแล้วเนาะ ประกอบตัวออกมา รอติดตามชมค่ะ ว่ามันสิสวยงามขนาดไหนเนาะ รอเบิ่งกันค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๊ะ มื้อนี้ก็ตัดเย็บออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดเย็บออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของหน่วยงานเนี่ยค่ะ รพ.สต. บ้านหนองแวง หน่วยงานของ 4G นะคะ ดูแลผู้ป่วยนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้มื้อนั้นก็ปักโลโก้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ประกอบเสื้อออกมา มื้อนี้ก็กำลังเตรียมแพ็คให้กับลูกค้าค่ะ ตอนนี้เนาะ กำลังเช็ครอบอกอีกทีนึง ว่าตรงกับที่เราวัดไว้ไหม เพราะว่าจะเน้นใส่พอดีตัว ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ อันนี้คือตัดตามตัวของแต่ละท่านเลย ถ้าที่มาวัดตัวตัดนะคะ อกเอวสะโพกแล้วก็ความยาวเสื้อ ความยาวแขนค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจอยากได้เสื้อใส่แบบพอดีตัวสวยๆนะคะ วัดเข้ามาให้ทางร้านได้เลยเนาะ วัดไหล่ วัดอก วัดเอว วัดสะโพกเนี่ยค่ะ คือเดี๋ยวทางร้านจะให้ดูว่าวัดตรงไหนบ้างเนาะ ใส่ออกมาแล้วมันจะสวยอะค่ะ มันจะดูพอดีกับตัวเรา ไม่ยาวเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป จะได้ทรง อันนี้คือผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ จะได้ทรงสลิมเข้ารูป จะสลิมเข้ารูปให้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะหุ่นไหนเนาะ หุ่นแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน เราก็จะพยายามสลิมเข้ารูปให้อะค่ะ จะได้ใส่สวยงามและพอดีกับความยาวเวลาเราใส่ อันนี้ก็กำลังเตรียมแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ ใส่กระดุม ใส่โลโก้อะไรเสร็จเรียบร้อยก็เขียนชื่อแต่ละท่าน เพราะว่าแต่ละท่านนี่หุ่นไม่เหมือนกันเนาะ รอบอกรอบเอวไม่เท่ากันนะคะ แต่ท่านไหนสนใจอยากได้คือตัวนี้วัดตัดตามตัวก็ได้ หรือว่าจะสั่งไซส์มาตรฐานเข้ามาเลยก็ได้นะคะ S M L XL ทางร้านก็มีให้เลย แต่ถ้าวัดตัวตัดก็จะได้สวยแล้วก็ถูกใจ ความยาวแบบไม่ต้องได้ไปแก้ที่ไหนเลยนะคะ อันนี้มันจะพอดีทั้งตัวเสื้อ รอบอก เอว สะโพก แล้วก็ความยาวที่เราอยากได้ ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไปเนาะ ถ้าวัดตัวตัดจะดีตรงนี้ค่ะ ถ้าวัดตัวตัดเนาะ แต่ถ้าท่านไหนไม่สามารถที่จะวัดตัวตัดได้ก็สั่งเป็นสำเร็จรูปเข้ามาได้ เพราะว่าที่ร้านก็จะมีให้ S M L XL ทั้งทรงผู้หญิงและผู้ชาย แค่บอกรอบอกมานะคะ ว่าท่านรอบอกเท่าไหร่ เอวเท่าไหร่ สะโพกเท่าไหร่ ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ร้านปายฟีฟ่า 0849504854 ยินดีให้บริการนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะเนาะเข้ามาคุยกันเรื่องผ้าเนื้อผ้าแล้วก็ราคาอีกทีหนึ่งเนาะตัวเดียวก็ส่งค่ะเป็นทีมก็ส่งคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าอยากได้สวยๆนะคะ อันนี้สามารถใส่เป็นของหน่วยงานไหนก็ได้อยู่ที่เราจะปักโลโก้อะไรลงไปเนาะแต่เนื้อผ้าขอบอกเลยว่าเนื้อผ้าอันนี้ดีมาก สวยมากค่ะ